แต่พอถึงที่สุดมา เราพยายามที่อย่าใช้สมมุติมาก เราจะติดในสมมุติ ถ้าชีวิตทุกวันนี้มนุษย์ก็ติดสมมุตินั่นแหละ
อืม
อืม
ที่มาช้ามาบอกหนึ่งขณะแล้วไปต่อเลยนะหนึ่งขณะแล้วเข้าสู่ปัจจุบันขณะ
อืม ป- ปัจจุบันอ่ะ หนึ่งขณะก็ปัจจุบันขณะนั่นแหละ
มันต้องหนึ่งขณะก่อนแต่จะอยู่แต่หนึ่งขณะต่อก็ไม่ได้เพราะหนึ่งขณะเหมือนกับว่าพุทโธจนพุทโธหายหนึ่งขณะจนหนึ่งขณะหายปุ๊บก็เข้าสู่ปัจจุบันขณะคือแค่รู้สึกว่ามีอะไรมาแล้ว
อืม อืมอืม ปัจ เออ อืม
รู้สึกแต่ไม่ใช่จ้องนะครับรู้สึกรู้สึกรู้สึก
อืม อืม
จนมันกลายเป็นอะไรนะแม่
อืมปัจจุบันขณะมันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
มันต้องรู้สึกก่อน ก่อน ก่อนที่จะเป็นปัจจุบันขณะ มัน มันจะเป็น เป็นลำดับของมัน แล้ว แล้ว แล้วถ้าเรา ถ้าเราอยากเข้าใจเรื่องทำไมปฏิบัติแล้ว อ่า เรา เราช้าหรือเร็ว มันอยู่ที่คุณธรรมนะ ซึ่งเราต้องเข้าใจชีวิตเราเนี่ยอะไรมาก่อนคุณธรรม คือจิตเดิมจิตแท้จิตที่ไม่ตัดสินจิตที่เป็นธรรมชาติ คือคุณธรรมเป็นตัวแรก พอมีคุณธรรมมีพรหมวิหารสี่ แล้วก็มีอริยสัจสี่
คือในอริยสัจสี่ไอ้ไอ้ความบริหารสี่ทุกอย่างมีในความราบเรียบเป็นปกติ
อืม
มันเหมือนกับว่าเนื้ออวกาศ
อืม
มันก็อยู่ในเนื้ออวกาศนั่นแหละมันคือความราบเรียบไม่ใช่ว่าถ้าคุณธรรมเมตตากรุณามุทิตามันไม่ได้ต้องสร้างขึ้นมามันมีอยู่แล้ว
อยู่ในเนื้ออวกาศ ไม่ต้องสร้างมันมีอยู่แล้ว
เพียงแต่เราเข้าถึงหนึ่งขณะปัจจุบันจนแน่นหนาจนเข้าสู่จิตเดิมแท้ทุกอย่างมีครบบริบูรณ์
อืม
มันอยู่นั้นอยู่แล้วเราไม่ได้สร้างมันขึ้นมา
เนี่ย เนี่ย มันเป็นอืม
อืมอ่า
มันอยู่ในนั้นในความปกติธรรมดาราบเรียบเป็นปกติ
อืม
เออ
คือความสงบความราบเรียบปกติธรรมดาคือธรรมชาติของคน
ที่มันเป็นปัญหาอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีสมมุติไง
ของโซจิตวิญญาณเรา ครับ
มันมีเราแล้วมันมีสมมุติ
อืม
ถ้าตัดเราตัดสมมุติออกมันไม่มีอะไร
เราเมตตาไม่ใช่เราเมตตาเมตตามันมีอยู่แล้วในในปกติภาวะ
มันเราเราเราไม่ได้เมตตานะแต่เมตตามันทำหน้าที่ของมัน
อืม อืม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 
ครับมันทำหน้าที่ของมันตามปกติธรรมดา
แต่เรา เราอย่าไปแทรกแซงเขา แต่ทุกวันนี้มนุษย์ไม่ยอม ไม่ยอม เมตตาทำงานก็ไม่ยอมให้ทำ เอาเราเข้าไปแทรกแซง
เข้าใจแล้วมาเพราะวันนั้นเนี่ยมาพูดคำนี้แหละแล้วยังไม่ค่อยเก็ตจนกระทั่งตัวขับรถกลับบ้าน
อืม
แล้วตอนที่กำลังขับรถอยู่อะค่ะอยู่ๆมันก็มีรถคันหนึ่งปาดปุ๊บมาจิตแรกก็คือบอกว่าเออปล่อยให้เขาไปก่อนอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
อืม อืมอืมอืม
เออเขาคงแบบรีบมีธุระอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมันปรุงแต่งปุ๊บมันก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ขับรถแบบเนี้ยมันไม่มีมารยาทเลยนึกถึงคำที่มาพูดว่าเนี่ยเหมือนเราปกติแล้วคุณธรรมเรามีอยู่แล้วแต่
ครับ <laughs> ใช่
อืม
เราแค่เอาอัตตาไปครอบมัน
ครับ
อืม
ถ้าเหมือนแบบเห็นจิตแรกที่มันพูดว่าปล่อยให้เขาไปเหอะอันนั้นคือเมตตามันกำลังทำงานถูกไหมมาค่ะ
เออเมตตามันก็ทำงาน
อืม
แต่พอพอไปปรุงแต่งเอาอัตตาไปครอบว่าไม่ได้ไอเนี้ยขับรถไม่มีมารยาทปุ๊บ
ครับ
อืม
มันเลยทำให้ไอ้จิตเมตตาเนี่ยมันไม่ทำงานอันนี้คือเข้าใจถูก
ครับแล้วมันก็สานต่อ
มันมัน
ต้องแล้ว
ครับถูก
ควรจบ
ใช่ไหมคะ
ต้องครับ
แล้วพอเมตตา
อ๋อ
มันควรจบแล้ว
มันทำงานจบแล้ว อัตตาเข้าไปแทรกแซง
อืมค่ะ
อัตตาเข้าไปตัดสินคุณธรรมก็หายไป
ค่ะอ๋อเข้าใจละ
อืม
รู้สึกเป็นจิตวิญญาณแต่นึกกับคิดเนี่ยมันจะเป็นอัตตาละ
เข้าใจละ
อืม
อ่า
รู้สึกแรกของพี่
อืม
อืม
ขึ้นปุ๊บอ่ะพอนึกมามามันไม่ใช่ละ
ค่ะ อ๋อเออใช่ใช่
คือความรู้สึกแรกครับผม
เอาแม่เหตุการณ์เนี้ยสิ่งที่มาพูดอะค่ะ
อืม อืม
เข้าใจละเพราะตอนแรกก็ไม่เข้าใจทำไมมาพูดว่าคุณธรรมมันมีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
คุณธรรมมีอยู่แล้ว
อ๋อมันคือ
อืม
นี่แหละครับ <laughs> แบบแรกความรู้สึกแรกคุณธรรม
จิตแวบแรกของเรานี่เองอ๋อ
อื
รู้จบไม่ตัดสิน
อืม
วางใจจักรวาลก็คือตัวนี้หมด
ค่ะ
ครับ
เราเราเราดูเราเราเราแค่มีตัวเราเข้าไปนิดหนึ่งเพื่อให้รู้ว่ามันทำดำเนินการของมันยังไงธรรมชาติในจักรวาลนี้อืม
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วตัวที่รู้มันก็คือแค่ ตัววิญญาณขันธ์ใช่ไหมคะ
อ่านั่นแหละ
ก็คือวิญญาณขันธ์เข้าไปรับรู้
รับรู้
แค่นั้นแล้วก็พอจบ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่อันนี้มันคือภาษาที่เราสมมติขึ้นนะครับจริงๆมันค่อยรู้สึกรู้รู้รู้อย่างเดียวแต่
เราเราเป็นภาษาที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วก็สมมุติให้ฟังว่านี่วิญญาณขันธ์นะแต่จริงๆของพวกนี้อ่ะมันเป็นของมากับกายหยาบ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเปิดอันนั้นเนาะเปิดอันพระอาจารย์ใช่ไหมแม่
อืม
ที่แม่จะบอกได้ จริงๆแล้วฟังเต๋าเต๋อจริงผมว่ามันก็เข้าใจดีเหมือนกันนะ
อืมบางคนก็
เต๋าเต๋อจริง
เนี่ยตอนนี้เริ่มเข้าใจหรือยัง
ครับ
เริ่มเข้าใจแล้วนะว่าเออเราอยู่ในรูปแบบก่อนเพื่อให้เราตั้งตัวว่าไปนะเหมือน ตั้งตัวแล้วถ้าปัญญาเราขยับแล้วเออเราทำอะไรก็เรียบง่ายขึ้นเหมือนกันตอนนี้เราเหมือนกับว่าเออไปเอาพิงตรงนี้ก่อนก็คือมันตามขนบธรรมเนียมประเพณีถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเราก็ไม่เข้าถึงธรรมเราก็ไม่เข้าใจธรรมพอเราเข้าใจแล้วเราก็ไม่แตกต่างอะไรกับพระพุทธเจ้าเพราะมันก็มาจาก ธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนกันแต่พระพุทธเจ้ามีเชื้อที่
อะไรอะคะ
เข้มแข็งกว่าเรา พระเจ้าก็เป็นผู้นำของเราเสร็จแล้วเราก็ทำตามผู้นำแล้วเราก็กลับมาดูตัวเราพระพุทธเจ้าก็เป็นที่เคารพศรัทธาใน ตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าต่อไปผมว่า ไปแล้วก็เรามาใช้ปัญญาของเราล้วนๆแล้วไปใช้ปัญญาของเราว่าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขเราทำอะไรแล้วมันเข้าถึงข้างในของเราอย่างแท้จริง เราทำยังไงแล้วชีวิตของเรา มันมันรู้สึกว่ามันวางใจการวางใจนี่เป็นตัวสำคัญที่สุดเราพอเราวางใจแล้วเราปล่อยให้ใจมันทำหน้าที่คือจิตวิญญาณมันทำหน้าที่วางใจวางจักรวาลวางจิตให้เป็นธรรมชาติมาธรรมชาติมันเป็นเช่นไรเราก็ดูมันไปเรื่อยๆแต่เราจะ ตัวเราต้องปล่อยให้ตัวคุณธรรมเนี่ยมันมีโอกาสมีโอกาสได้ทำหน้าที่เพราะว่าตัวคุณธรรมเนี่ยมันมันก็มาอาศัย body เพื่อเพื่อทำหน้าที่ของมันเหมือนกันแล้วก็นี้ถ้าคุณธรรมมันทำงานแล้วเราไม่ตัดสินปุ๊บแล้วอะไรก็ง่าย เพราะมันไม่แบกภาระ พอมันพอมันไม่มีคุณธรรมเราตัวเราเป็นตัวสร้างปัญหาอืมตัวเราเป็นคนตัวสร้างปัญหาเราจิตเราก็ไปรับรู้ตัวปัญหานั้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาสมมติเราเจอคนที่ toxic อย่างเงี้ยมา
อืม
เราควรจะเลิกคบไปเลยไหมหรือว่า
มันพะมันเราเราเลิกหรือไม่เลิกสักวันหนึ่งพลังงานเราระดับ
มันจะผลักออกไปเองใช่ไหม
มันจะผลักออกไปเอง
อ่า
มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ต้องไปตัดสิน
อืม
เราให้คุณธรรม หรือธรรมชาติในในโซของเราคือเมตตาคุณพรหมวิหารสี่แล้วคุณธรรมมันทำหน้าที่ เออคุณธรรมมันบอกว่า อันนี้เป็นภาระมันก็จะจัดการให้
อ๋อ
เพราะจิตมันไม่ต้องการภาระยุ่งยาก หรือไม่เราก็จะไปตัดสินนะ ตัดสินว่าเขา toxic เขาไม่โอเคกับเรา อืมกันนี้เราก็ต้องปล่อยว่า เออบางสิ่งบางอย่างในการ toxic ก็เป็นตัวสอนเราเหมือนกัน เออคนโง่ก็สอนให้คนฉลาด
อืมอืมอืม
คนฉลาดก็สอนให้คนโง่ได้ อืม
อืม
มันก็จะใช้ว่าวางใจในจักรวาลได้เหมือนกันใช่ไหมแม่
อืม เออวางคำว่าวางใจจักรวาลดู
กังวลวิตกอะไรพวกนี้
อืม
ถ้าวางใจจักรวาลเราก็ไม่ต้องไปตรงนี้วางใจ
อืม
อืม
วางใจแล้วเราเรามีมีความเป็นตัวเรา ความรู้สึกของเราให้เฝ้าดูความรู้สึกของตัวเรา
อืม
ว่าเราได้อะไรจากการคบคนชั่ว
พวกนี้ใช่ไหมอืม
อ่า เราว่าได้อะไรจากคบคนดี เราได้อะไรจากการเดินทางแต่ละครั้งที่กระทบผัสสะ
อืม
อย่างเงี้ยอืม เรากระทบผัสสะสิ่งที่ชอบเรารู้สึกยังไง สิ่งที่เราไม่ชอบเรารู้สึกยังไง เราก็ได้ ได้ตลอดเวลาจนกระทั่งถึงเวลามันจะตกผนึกแล้วมันก็เกิดการเข้าใจ พอเข้าใจมันก็เกิดปัญญา
ผมสมมติว่าผมขออนุญาตนะอย่างที่พี่กังวลว่าอย่างกับแฟนเนี่ยเนาะ
อืม
ก็ให้วางใจจักรวาลแล้วก็ดูจิตดูจิตเราไปเรื่อยเนี่ยเราไม่ต้องกังวลใดทั้งสิ้นเขาจะเข้าใจไม่เข้าใจเราวางใจไป
อืม มันมันมันไม่มีประโยชน์ มันไม่มีประโยชน์ที่จะไปโต้เถียง มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องไปใช้อารมณ์
เออไม่มีประโยชน์ที่จะไปกังวลไปเครียด
อืม
มันไม่มีประโยชน์ที่จะต้องไปใช้อารมณ์
เราวางใจครับ
เราต่างคนก็ต่างฝึกซึ่งกันและกัน
วางใจจักรวาล
อืมเขาก็มีเส้นทางของเขา เราก็มีเส้นทางของเรา
ครับ
แต่เส้นทางนั้นสุดท้ายเป้าหมายมันก็คือกลับไปสู่ต้นกำเนิดเหมือนกัน อ่าอุปนิสัยเรามาจากคนละที่อะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไปตัดสินเราใช้อารมณ์ปุ๊บมันคือปัญหาที่เราจะต้องเหวี่ยงเหวี่ยงในระดับเลเวลที่ต่ำ เพราะว่าเราจะต้องกลับไปสู่กับวังวนเดิมๆอีกกับการใช้อารมณ์
อืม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 
อืมอืม
ครับวางใจไปเลยอะไรจะไกลว่าไม่เป็นไรอยู่กับจิตอยู่กับใจอยู่กับจักรวาลเราทุกอย่างวางใจหมดไม่กังวลแล้วก็ไปเรื่อยๆครับ
อืม อารมณ์เนี่ยเราต้องว่า มันมันเราอารมณ์เนี่ยมันมาจากอัตตาที่บางทีเราคาดหวังเราเราคาดหวังว่ามันต้องให้มันดีเราคาดหวังว่าเอ่ออย่างนั้นอย่างนี้มันมีเหตุผลของของที่มันเกิดอารมณ์คือความคาดหวังด้วยนะคาดหวังว่าทำไมจะต้องมาทำร้ายกูทำไมต้องมาว่ากูทำไมต้องคิดกับกูอย่างนี้กูก็ทำดีกับมึงมันคือคือสุดท้ายมันมันอารมณ์ก็มาจากความคาดหวังหรือความกดดันบางอย่างที่เราถูกกดดันมาเราอาจจะมีอารมณ์โดยที่ว่ามันอารมณ์มันก็มาจากการมีอัตตา มันน่าจะมันจะเป็นภาระให้เราไปเรื่อยๆภาระคือทำให้เอ่ออารมณ์เนี่ยมันทำให้ ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าเราจะเราก็ต้อง ทีนี้เราไม่หนึ่งเราไม่ใช่ไม่ใช่อารมณ์แล้ว เราเฝ้าดูเท่านั้นไม่มีเหตุไม่มีผลบางครั้งเหตุผลมันก็ใช้กับพวกจิตวิญญาณไม่ได้ เพราะว่าเรามาดูความรู้สึกเออทุกคนก็มีเส้นทางของแต่ละบุคคลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราค่อยๆค่อยๆเรียนรู้กันไป เขาก็เหมือนกับอ่ะเงี้ยเงี้ยทำไมเราต้องมาเจอกันทำไมเราต้องพากันไปถึงตรงนี้แล้วทำไมพอถึงจุดนี้เราเออเราเข้าใจเส้นทางของเรา เขายังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร อืมเราเราไปตัดสินมันก็เป็นทุกข์เราไม่
แล้ว มันมีตัวนะครับเวลาฟังแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องคิด
อืม
อยู่กับลมหายใจเราอยู่ความรู้สึกเรามาพูดอะไรพูดไปมาแล้วก็อยู่ความรู้สึกเราอยู่
อืม
อืม
กับลมหายใจเรา
มันจะเข้าไปที่โซ
คอยดูของเรามันกระเพื่อมดูว่าคอยดูความรู้สึก
มันจะมันความรู้สึก อืม
ไม่ต้องเอาหัวมามาต้องเข้าใจที่มาพูดมัน
อืม
เอาตรงนี้ไปก่อนแล้วมันมันมันจะเก็ตกับตัวของเขาเองครับ
อืม
ครับการฟังม้าบางทีมันใช้หัวมันมันไม่มันมันคิดตาม
ไม่เข้า
ถ้าเราเข้าไปที่หัวปุ๊บเนี่ย
มันไม่ได้
เราจะตีความหมาย
อืม
มันจะเป็นไปไปยิ่งไปอยู่ในสมมุติมากเกินไป
อื
เราพยายามใช้สมมุติให้น้อยลง
ม
ตีความให้น้อยลง และเรื่องต่างๆที่มันเข้าไปสู่ในโซโซเขาเป็นคนตัดสินเป็นคนเลือก เพราะว่าโซเขาฉลาด เขาผ่านประสบการณ์เยอะกว่าสมอง
เพราะว่าดูจากอาจารย์วิชัยสมัยก่อนอาจารย์วิชัยที่เพชรบูรณ์นะครับเวลาเขาคุยเขาจะอยู่กับลมหายใจเขาตลอดเลยเขาจะรู้สึกอยู่กับลมหายใจเขาเวลาคุยกับเราก็ตามแต่แล้วเขาก็จะรู้รู้ตัวว่ากำลัง
อืม
อืมอืมอืม
หายใจอยู่มันเป็นสติของเหมือนกับว่าการมีสติอยู่ตลอดเวลาเนาะอ่าเป็นเครื่องอยู่พอเวลาฟังม้าก็อาศัยสติเป็นเครื่องอยู่พอจิตม้าก็จะเข้ามาที่เราที่เราที่เราเราไม่รู้แต่จิตเรารู้จิตเราจะค่อยๆตื่น
เป็นเครื่องอยู่ คือมันมันไม่ได้เข้าไปธรรมดานะ มันจะเข้าไปเคลียร์ แล้วมันจะเข้าไปที่สิ่งที่ไม่ใช่ แล้วเรา เราสังเกตอ่ะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย พอระดับพลังงานที่เหนือกว่าเข้าไปในโซของเราอ่ะ โซเราจะผ่องใส จิตใจเราจะเบา แล้วผ่องใส
อืม
หน้าตาเราก็สดชื่นขึ้น แต่ว่าถามว่าเมื่อก่อนนะ ก่อนจะคิดเครียด แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีปัญหา และไม่ว่าปัญหาทางบ้านหรือปัญหาทางครอบครัวอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ เราก็ว่าเออขอบคุณนะที่เราเจอปัญหาแบบนี้ เรายังอยากจะเจอปัญหาแบบนี้ เราก็คงคงใช้อารมณ์อีก แต่ถ้าเราเราเข้าใจแล้วอารมณ์เนี่ย เขามีอารมณ์ เรามีอารมณ์ คนนั้นมีอารมณ์ เขาก็มีอารมณ์ มัน มัน มันไม่ได้
อืม
มัน
มันก็ปัญหาเพิ่มเข้าไปอีก
เพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ เพราะต่างคนต่างคิดว่าอารมณ์ของตัวเองอ่ะถูกต้อง ใครๆก็ต้องคิดอย่างนี้ ถูกหรือผิดก็ไม่ต้องไปคิดมัน คือว่าเรามาแล้วเราเข้าเข้าใจเรามาเรียนรู้แล้วเพื่อเพื่อให้หาเส้นทางออกจากโลกนี้ให้ได้
อืม
อืม
ถึงที่สุดแล้วความถูกถูกผิดก็ไม่มี
อืม
อืม
สวรรค์นรกก็ไม่มี ดีชั่วไม่มี มันไม่มีอะไรเลย
เออ
อืม
มันไม่มี มีล้วนแต่สมมุติขึ้นอัตตาสร้างขึ้นทั้งนั้นนะครับ
อืม
นรกสวรรค์ก็เป็นสิ่งที่ความคิดเราเนี่ยถูกปลูกฝังมามันสร้างขึ้น
อืม มันเหมือนมันเราจินตนาการอะไรเป็นภาพเป็นภาพเป็นภาพอะไรอย่างเงี้ยอืม
อื
อืม
ม
แล้วอย่างเนี้ยถ้าถ้า อ่าเฝ้าดูความรู้สึกของ นะว่าไปวัดแล้วรู้สึกยังไงพอพี่เอาเอาตัวที่ไปทำบุญมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนกันการเก็บสะสมบุญเล็กๆน้อยๆจนบุญเรามีกำลังแล้วมีเกิดกำลังของบุญกำลังของสติปัญญามันเพิ่มขึ้นมันก็เกิดปัญญาปัญญาอ๋อมันต้องขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางคนเนี่ย กำหนดตัวเองว่าฉันต้องใส่บาตรทุกวันฉันต้องใส่บาตรทุกวันพุธวันพระวันศุกร์วันเสาร์มันกำหนดต้องใส่วันนั้นวันนี้แล้วกำหนดว่าฉันจะต้องนั่งสมาธิให้สงบเวลาเท่านั้นเท่านี้มันกลายเป็นการกด
อืมอืมอืม
กดดัน
อืมอืม
กดดันแล้วมันไม่ใช่ธรรมชาติมันไม่ใช่ความจริง อืม
อืม
วันนี้ต้องฟังคลิปที่บอกพี่ ไหมนะ
อืม
ที่เขาเข้าวัดปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ว่าเขาก็ละอะไรไม่ได้เลย
อืม
อ่ามันมันเต็มไปอยู่ตลอดเวลาเลย
มันติดในรูปแบบต้องทำบุญต้องทำบุญต้องต้องไปวัดต้องไปปฏิบัติธรรมแล้ว มันก็มีปัญหามาตลอดมันก็ไม่จบ
ไม่แต่หมายถึงว่าถ้าเรื่องที่เหมือนเวลาคนเข้าวัดแล้วแล้วละไม่ได้อะเวลาไปกับเขาก็จะเจอเพื่อนเขาอะไรเงี้ยหมายถึงอันนั้นเรียนรู้
เข้าห้องน้ำ
อืม
ครับได้เลยครับ
หมายจะเรียนรู้อยู่แล้วว่า ขนาด คนที่เข้าวัดอะ
ไปครับมาเลยครับ
อืม
เฮ้ย
คือเขาเข้าไปเขาเข้าไปเพื่อไปสงบสติอารมณ์ชั่วคราวแล้วรู้สึกภูมิใจภูมิใจเขาไม่ได้ลงไปถึงว่าเออไม่ได้ไป
เออมันมีตัวตนอยู่ไหม <laughs> ใช่
คล้ายๆว่าไม่ได้ไปวิปัสสนาดูเลยว่าเออแล้วฉันได้อะไรกับการมาทำบุญวะคล้ายว่าไปแล้วสบสบายใจชั่วคราวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สบายใจก็ไปอีกไม่สบายใจก็ไปอีกกลับกลายเป็นว่า
ไปครับพี่ นะครับ
เออบางครั้งไม่สบายใจเพราะว่า
ครับ ไปเลยครับ
เพราะเพราะไม่สบายใจเพราะว่าฉันน่ะเป็นคนดี
อืม
เอาละ
เออ
อันนี้เขา
พอครับพอครับ
เขาติดดีใช่ไหมคะ
เออเขาติดดีติดดีนี่ออกยากอะไรตัด
ไม่เป็นไรคุณยงยุทธนั่ง
เอาเลย
เดี๋ยวยงยุทธเขาจะเปิดให้ดู
ครับ
หมายความว่าคนเราอ่ะบางทีมันไปทำแล้วภูมิใจตัวเองที่ ที่ทำอ่าที่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยคือเขาต้องการบุญเขาต้องการบุญมาด้วยเหตุผลว่าฉันทำสิ่งนี้ฉันจะต้องได้สิ่งนี้ฉันทำสิ่งนี้ก็ได้สิ่งนี้แล้วมันก็กดดันตัวเองไปเรื่อยๆกดดัน